Five, four, three, two,
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสาระน่ารู้สองนาทีกับไทรอยด์ค่ะ นุ่นคะช่วงเนี้ยรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะ แล้วก็เหงื่อออกง่ายเหนื่อยง่ายมากเลยค่ะ ทั้งๆที่ช่วงนี้อากาศยังไม่ร้อนนะคะเนี่ย
อ้าวอาการแบบนี้เหมือนคนที่เป็นโรคไทรอยด์เลยนะคะคุณตูน
ฮะไทรอยด์และไทรอยด์มีอาการแบบไหนรักษาแบบไหนคะคุณนุ่น
ค่ะ งั้นวันนี้เราจะพาคุณตูนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับโรคไทรอยด์กันนะคะ
ไปฟังเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
You're the fear, I don't care.
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมคนที่มีรูปร่างอ้วนถึงอ้างตัวว่าเป็นโรคไทรอยด์แต่ทำไมอีกคนมีรูปร่างผอมมาก เพราะโรคไทรอยด์มีหลายประเภท เช่น หนึ่ง โรคไทรอยด์ทำงานมากกว่าปกติ สอง โรคไทรอยด์ทำงานน้อยกว่าปกติ
ค่ะส่วนของอาการนะคะ เมื่อต่อมไทรอยด์ทำงานหนักกว่าปกติ ก็จะพบอาการเหนื่อยง่าย ใจสั่น มือสั่น หิวบ่อย นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็บางรายพบว่าตับโตนะคะ ตัวเหลืองตาเหลืองค่ะ ส่วนของต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยกว่าปกตินะคะ ก็จะพบอาการเฉยชา ขี้เกียจ พูดช้า ซึมเศร้า ง่วงเหงาหานอน แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
การรักษา หนึ่ง การฉายรังสี สอง การผ่าตัด สาม การรับยาต้านไทรอยด์ การรับประทานอาหารควรรับประทานอาหารที่มีสารปรุงแต่งน้อย เพราะอาหารจากธรรมชาติจะมีคุณค่าทางอาหารมากที่สุด เช่น ข้าวกล้อง พืชผักผลไม้ สำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟ ควรเปลี่ยนมารับประทานน้ำสมุนไพรหรือน้ำผลไม้แทน การออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย ช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับ immune system ทำให้ร่างกายผลิตเม็ดเลือดขาวที่มีคุณภาพ
ค่ะ เราก็ได้รู้จักโรคไทรอยด์อาการและการรักษาไปแล้วนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดมีอาการเหล่านี้ควรไปพบแพทย์เพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันขอตัวไปพบแพทย์ก่อนนะคะไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for?